ขวาเรียบร้อยเนาะ ต่อไปก็เดี๋ยวตั้งใจกรวดน้ำกรวดน้ำมียังยังไม่มียกมือบอกกรรมการเสื้อขาวที่ลาภประสิทธิมงคลมหามงคลประสิทธิพุทธบารมีพุทธบารมีนะชาลีติสาธุ
เอาตามมาเลยครับ การหยดน้ำเข้ามานะครับ
นาทิอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต สังฆทานานิ
เนี่ยมันส่งกันถึงเชิงตะกอนได้ ด้านหลังจ้ะขอบคุณมากขอโมทนานะครับนะร่วมกัน นะมือจบนกเหนือเกล้านี่เขาบอกเป็นมงคลอุดม นะจะเกิดมั่งมีเป็นเศรษฐีได้ เพราะที่ท่านได้ตั้งใจเนี่ยเขาบอกเป็นสิ่งที่ดีนะจ๊ะ
วันที่2กุมภาพันธ์นะครับคณะลิเกคณะวัฒนานันท์นะครับในพรุ่งนี้วันที่1กุมภาพันธ์ครับรำวงย้อนยุคคณะชาญชัยความปรารถนานะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับก็ขอให้ท่านนั้นมีแต่ความสุขความเจริญ ท่านนั้นได้เป็นเจ้าภาพใหญ่ในงานประจำปีของวัดรักษาวัดฟ้ารุ่งนะครับอติเทพฟ้ารุ่งนะครับพรุ่งนี้นะครับ มีนางรำ42คนนะครับรำวงย้อนยุคคณะชาญชัยคอมโบ โน อดีตเจ้าวาดองค์แรกของวัดเต็มรักสามัคคีและกระขอกราบขอบคุณสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านนะครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ
ของเรานั้น
แต่ถ้าหากว่าท่านทำ 100 บาท
ก็ใกล้จะสำเร็จลุล่วงแล้วนะครับ
รับ วัตถุมงคล
ก็ยังขาด
เป็นสิริมงคล
จตุปัจจัยอีกไม่มากนะครับ
รับวัตถุมงคลไปตั้งราคาเชิญเลยจ้ะ
แบงค์ ครับใครต้องการจะทำบุญกระเบื้องรามเวียนนะครับ
แล้วก็ รับความบันเทิงจากทีมงาน
จะทำบุญกระเบื้องรามเวียนก็แผ่นละ
อติเทพฟ้ารุ่ง
100 บาทเท่านั้นนะครับ
นะครับ อติเทพฟ้า ทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยนะหลายๆท่านก็กำลังเดินทางเข้ามาก็ยินดีต้อนรับในสายบุญสายศรัทธาสายกุศลเจตนาปิดทองลูกนิมิตนะแผ่นทองอยู่ทางด้านนี้แล้วจ้ะ เขียนเสร็จแล้วใส่ในขันทองได้เลยนะเป็นเจ้าภาพที่ดินถวายวัดเชิญเลยจ้ะหลวงพ่อพุทธชินราช มีท้าวเวสสุวรรณมีกุมารไอ้ไข่ไหนท่านได้รับเลือกตามศรัทธารับฝ้อยผูกข้อมือนะ